มาเน่ฟิโนไม่พร้อม บอกของเชลซีบ้างเกป้าอุ้ยโดนมาเน่ดักแล้วเสียหายเลยครับโอ้โหเกป้า
รับไปเต็มๆเลยครับเกป้าริซาบาลาก้าลูกนี้ครับโอ้โหแล้ว รัว2ประตูรวดเลยนะครับ ซาดิโอมาเน่ครับ
โด่งมาอากบอลตั้งของวิวแต่มาเข้าเหลี่ยมวลาดอน สมวน แต่งลูกนี้เสียท่าให้กับบิโรชิมาแล้วครับโอ้โหแซมมวลดูแฮตทริกจนได้ครับโอ้โห
โอ้โห โอกาสเยอะมากครับหลังจากที่ยิงไป2ประตูสำหรับบิวแต่โอ้โหบทจะได้แฮตทริกได้ง่ายๆเลยครับ คือหลังให้มาของวราดอนเนี่ย จะตัดสินใจดึงจังหวะหลอกนะโอ้โหแต่บอลที่มันแปะเนี่ยมันไปเข้าทางบิวสิครับ แม่วันนี้อะไรก็ พลาดไปหมดเลยครับ
ครับ
โคราช ก็รับไปเต็มๆครับจังหวะนี้ของแซมมวล โอ้ บทจะได้แฮตทริกนี่ก็ได้แบบนี้ครับ